สวัสดีจ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเลยเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบแปดวันพุธเดือนสิบสองกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะ เมื่อวานนี้นิเคอิรอบเช้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่แปดกับเก้า ผลของรอบเช้ารุดไปเนาะจ้าสามสี่เจ็ด หกศูนย์ เด่นเด่นรอบบ่ายเนาะแอดจอยให้เจ็ดกับหกมาออกในรอบเช้าเนาะจะทั้งบนทั้งล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาเนาะจ้าถ้านำรอบบ่ายมา รูดก็ได้กันแบบเต็มๆกันเลยเนาะจ้าสำหรับรอบเช้าเนาะเจ็ดสี่ กับหกศูนย์สำหรับรอบบ่าย เจ็ดกับหกรูดผลของรอบบ่ายบนออกเจ็ดแปดเจ็ด อ่าแปดเจ็ดเข้าไปที่เด่นเจ็ด ตัวเจาะเข้าไปที่เจ็ดแปดอ่าได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้ามาแบบเลขหามกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเนาะจ้าจับแบบสามตัวจับแบบมาแบบสามตัวใดเลยเนาะจ้าเจ็ดแปดเจ็ดเนาะจ้าสาจับสามตัวก็สิได้สามตัวโต๊ดเนาะอ่าเข้ากันไปแบบเต็มเต็มคาราเบลเนาะจ้าเจ็ดแปดเจ็ดเนาะจ้าเด่นเจ็ดหลุดเจ็ดเด้ง สองตัวล่างรอบบ่ายออกศูนย์ศูนย์มือนี้แอดจอยติดเบิร์นให้อยู่ที่แปดแปดกับ หกหกรอบเช้าแปดแปดรอบบ่ายหกหกมาศูนย์ศูนย์ได้อีกโอ้โห อากาศบ่เป็นอย่างเนาะจะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามหุ้นนิเคอิกับแอดจอยเนาะจะยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามเนาะจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้เด้งรอบบ่ายเนาะจ้าเจ็ดแปดเจ็ดจ้า เดี๋ยวมาต่อกันของแนวทางวันที่ยี่สิบแปดกันเลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบแปดดูไว้เป็นแนวทาง แนวทางกะอาจสิมีเขามีรุดเนาะจ้าผิดพลาดมาในแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าสำหรับรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่เก้ากับแปด เด่นเก้ารูดเก้ามีเก้าสาม เก้าสามเก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหก โอ้โหติดเบิร์ดให้แปดแปดหกหกรอบเช้ากับรอบบ่ายมาศูนย์ศูนย์ แน่นอน เก้าศูนย์ เด่นแปดรูดแปดมีแปดสาม แปดสี่ แต่ว่าแปดเจ็ดนี่มาสองวันติดแล้วเนาะสำหรับแปดเจ็ดเนาะจากงวดก่อนกับ งวดก่อนวันก่อนเนาะประมาณวันที่ยี่สิบหกเนาะจากวันจันทร์นี่ก็มาแปดเจ็ดเนาะจากสำหรับ นิเคอิช่วงนี้ก็มักออกตัวเดิมๆเนาะจ้ะ อ๋อ เขียนผิดเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเอาละ แปดสาม แปดสี่ เขียนใหม่ แปดสี่เนาะจ้าอันนี้แปดเจ็ดนี่แอดจอยบวกเขียนเอาเนาะเพราะว่าแปดเจ็ดนี่ออกมาสองมือติดแล้วเนาะจ้าแอดจอยเอาแปดสี่โทษทีโทษที ขอส่วนขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้า แปดหก แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสามแปดสี่แปดหกแปดศูนย์แปดเก้าอ่ะสำหรับแปดเจ็ดถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี มากะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะแต่ว่าของเอสจอยเอสจอยคิดว่า แปดเจ็ดนี่ออกสองมือติดแล้วเนาะ จับคู่ให้บเบิร์ดค่ะเมื่อนี้สำหรับเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งกับศูนย์ หนึ่งมีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่าย ศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก หนึ่งสาม สำหรับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะจ้ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักถ้ามักถ้าชอบนำมาเป็นแนวทางของรอบบ่ายเนาะจ้ะเพราะว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แอดจอยจับเด่นเก้ารูดเก้ามาจับคู่กับ เลขเด่นเลขรูดของรอบบ่ายเนาะจ้าค่ะเป็นตัวเดียวกันเนาะสำหรับ สูตรตัวเจาะเนาะจ้าเก้าหก เก้าสาม แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเก้า นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบแปดเนาะจ้าค่ะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบยังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับเดือนหน้านิเคอินี่อาจสิมีแบบ เปิดแล้วก็หยุดเปิดแล้วก็หยุดเพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้าอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้ บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า